สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการติดตั้ง Google Tag Manager นะครับ แล้วก็ทำ Conversion Tracking กับ Google Ads นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผม ครับก็ในที่นี้นะครับเว็บไซต์ตัวอย่างจะเป็นเว็บที่เป็นระบบ WordPress นะครับ ก็ให้เรานะครับทำการล็อกอินเข้ามานะครับในเว็บ WordPress ของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ Dashboard ก่อนนะครับ จากนั้นให้เรานะครับไป ที่ Plugin นะครับ แล้วก็ให้เรานะครับทำการติดตั้งนะครับ Plugin ที่ชื่อว่า Insert Footer and Header นะครับ ในที่นี้ก็ให้ทำการ Add New นะครับ แล้วก็พิมพ์ลงไปนะครับ Insert แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ กดปุ่ม install now นะครับ แล้วก็กด active นะครับ ก็จะเป็นปลั๊กอินตัวนี้นะครับ ในที่นี้ผมได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เราก็กดไปที่ Code Snippet ก็ได้นะครับ จากนั้นก็กดไปที่ Header and Footer ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือผมได้ติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นโค้ดของ Google Tag Manager นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไป ที่ Google Tag Manager นะครับ ไปดูว่าวิธีการติดนะครับ เอาโค้ดมาติดทำยังไงนะครับ ก็ให้เรานะครับพิมพ์นะครับ Google Tag Manager นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น URL นะครับ tagmanager.google.com นะครับ อันนี้เราได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะลองทำใหม่ให้ดูนะครับ ก็ สำหรับของคนอื่นนะครับ ก็เข้ามาก็จะไม่มีอะไรนะครับ ก็ให้กด create account ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็นThailand นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อที่เราต้องการไปนะครับ เว็บไซต์เราก็ Copy มาใส่นะครับ นะครับ ตรงนี้ให้เอา HTTPS ออกนะครับ แล้วก็เอาข้างหลังออกนะครับ กดที่เว็บนะครับผม ก็กด create นะครับ จากนั้นก็กด accept นะครับ แล้วก็กด yes นะครับ เราก็จะได้โค้ดมานะครับ ให้เราเอาโค้ดนะครับ ส่วนนี้นะครับ copy ไปนะครับ แล้วก็ไปที่ plugin ที่เราโหลดมานะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ อันนี้ก็คือผมวางลงมาแล้วนะครับ จะเป็นรหัสนะครับ K86Z5X6 ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆวางเสร็จแล้วก็กด save นะครับผมนะครับ อันนี้ก็กดโอเคนะครับ คราวนี้ผมจะ back กลับไปนะครับ อันนี้คือตัวที่ผมติดเข้าไปแล้วนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นตัวที่ทำให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตลบอันนี้ทิ้งนะครับ ครับสำหรับวิธีการลบนะครับ ก็ให้เรากดจุด 3 จุดนะครับ แล้วก็กด Container Setting นะครับ แล้วก็ไปที่จุด 3 จุดด้านขวาบนนะครับ จะมีคำว่า delete ก็ให้เรากด delete ได้เลยครับผมครับ จากนั้นนะครับเราก็ back กลับไปที่หน้าแรกของ Google Tag Manager นะครับ แล้วเราก็ไปที่จุด 3 จุดในอีกครั้งนะครับ แล้วก็กดคำว่า Account Setting ครับผมนะครับ แล้วก็ไปที่จุด 3 จุดด้านขวาบนนะครับ แล้วก็กด delete ครับผม มันต้องลบ 2 ครั้งนะครับผม ครับผม เรียบร้อยก็ให้เรา refresh อีกทีหนึ่งนะครับครับผม อันนี้ก็เรียบร้อยหายไปแล้วนะครับ ก็จะไปอยู่ที่ถังขยะนะครับ สามารถ restore กลับมาได้นะครับ ครับผมไปต่อด้วยความรวดเร็วนะครับ จากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่ Google Ads นะครับ ที่เราจะทำ Conversion Tracking กับโฆษณา Google Ads ของเรานะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้ไปที่ Tool and Setting ด้านบนนะครับ ไขควงนะครับ แล้วก็ไปที่แท็บ Conversion นะครับ Conversion อยู่ตรง Measurement นะครับ กดเข้าไปนะครับ ครับผมก็ปิดตัว Guide นะครับ ตัวแนะนำทิ้งนะครับ Exit Guide แล้วก็กด Leave นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาที่เว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วก็ไปหน้าที่เราต้องการจะ track conversion นะครับ นะครับ จุดที่เราจะ track conversion นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ก็จะเป็นตัว กดไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็กดโทรศัพท์นะครับ แล้วก็เป็นตัว Add Line นะครับ เวลาเราเอาเมาส์ไปวางนะครับ ให้เราสังเกตมุมซ้ายล่างนะครับ มุมซ้ายล่างบริเวณนี้นะครับ ให้ดูสังเกตไว้นะครับว่ามันเขียนว่าอะไรบ้างนะครับ แบบนี้นะครับ จุดที่เราจะแท็กนะครับ ก็จะเป็นพวกปุ่ม Add Line นะครับ แล้วก็เป็นการโทรนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับกลับไปที่ตัว Google Ads นะครับ ครับผมในที่นี้จะเห็นว่าผมทำไปแล้ว 1 อันนะครับ ก็คือตัว Add Line นะครับ ก็จะมาทำตัวถัดไปนะครับ ก็ให้เรากดปุ่ม New Conversion สีฟ้านะครับ แล้วก็กดไปที่เว็บไซต์นะครับ จากนั้นให้เรานำเอา เว็บไซต์ของเรานะครับ ใส่เข้าไปนะครับผม นะครับ Copy เอาเว็บไซต์เราใส่เข้าไปแล้วกดปุ่มสแกนนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ให้กดปุ่ม Add a Conversion Action Manually นะครับ จากนั้นให้เลือกเป็นตัว Contact นะครับ เลือกเป็น Contact อันนี้เราจะทำเป็นการ track conversion ของการโทรศัพท์นะครับ กดจากโฆษณา Google Ads ของเรานะครับ มาที่เว็บไซต์เรานะครับ แล้วก็ กด โทรนะครับ เราจะทำการ track ว่า keyword ไหนนะครับ จะ นำไปสู่ conversion การโทรนะครับ ก็ในส่วนของ เขานะครับให้เลือกเป็น one แล้วก็ value เลือกเป็น don't use นะครับ ส่วน attribution model ให้เลือกเป็น time decay ไปก่อนนะครับสำหรับรายละเอียดของ attribution model ต่างๆนะครับ จะมีหลายตัวก็เดี๋ยวไว้ทำคลิปอธิบายอีกครั้งนะครับผม จากนั้นนะครับก็ให้เรากดปุ่ม Done นะครับ ที่อยู่ด้านซ้ายล่างนะครับ ที่เป็นสีฟ้านะครับ กด Done หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรา add conversion action manually นะครับ ที่เป็นตัว Facebook ต่อเลยนะครับผมทำต่อเลยครับ ก็เลือกเป็นตัวนี้ Facebook จะเป็น outbound link นะครับ คือการกดไปยังเว็บไซต์อื่นนะครับ ส่วน conversion name นะครับ ก็ให้เราแก้ชื่อเป็น outbound link Facebook นะครับ value ก็เลือกเป็น don't use value นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนอันโทรศัพท์เมื่อกี้นะครับ ส่วนเขานะครับก็ให้เลือกเป็น one นะครับ ส่วน attribution model ก็เหมือนเดิมครับ ให้เปลี่ยนเป็น time decay ไปก่อนนะครับ จากนั้นก็กด done ครับผมเดี๋ยวผมจะสอนเพิ่มนะครับ เป็นตัวเพิ่ม conversion อีกตัวหนึ่งเป็นการเก็บ conversion ของคนที่เข้ามาในเว็บของเรานะครับ แล้วก็อยู่เกิน 2 นาทีนะครับ อยู่เกิน 2 นาที ก็ให้เรา add conversion action manually อีกตัวหนึ่งนะครับ คราวนี้ส่วนของ goal นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นตัว page view ครับผมนะครับ ส่วนชื่อนะครับก็ให้แก้เป็น all page นะครับ all page 2 minute นะครับ all page 2 minute ส่วน value ก็ don't use เหมือนเดิมนะครับ เขานี่ปกติเราจะเลือก one นะครับ แต่ว่าในที่นี้นะครับให้เราเปลี่ยนเป็น every นะครับ เพราะว่าเราแท็กเป็นตัว page view นะครับ ให้เรา count every นะครับ ครับผมก็ attribution model นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นตัว time decay นะครับ จากนั้นก็กด done นะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เรากดปุ่ม save and continue นะครับ เราก็ไปที่ use Google Tag Manager แท็บด้านขวาสุดนะครับ เราก็จะได้ตัว conversion ID นะครับ กับ conversion label มานะครับ จากนั้นนะครับก็กลับไปที่ Google Tag Manager ของเรานะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ตัวชื่อนะครับ Container Name นะครับ ตัวสีฟ้านะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เราก็ไปที่ Tag นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ อันอยู่ข้างล่าง Overview นะครับ Tag เติม S นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ New Tag นะครับ New Tag ก็กดที่วงกลมนะครับ เลือกไปที่ตัวที่ 4 นะครับ Google Ad Conversion Tracking นะครับ แล้วเราก็กลับไปที่ตัว Google Ads นะครับ แล้วก็ไป Copy Conversion ID มานะครับ กด Copy วางไปที่ Conversion ID นะครับ แล้วก็เอาตัวแรกมานะครับ Call นะครับ วางไปที่ Conversion Label นะครับ โอเค Triggering นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปที่ ตัว บวกด้านขวาบนนะครับ บวกด้านขวาบนนะครับ ก็กด Trigger Configuration นะครับ เลือกไปที่ Just Link นะครับ Just Link กด Some Link Click นะครับ เลือกเป็น Click URL นะครับ แล้วก็ Contain นะครับ ตรงนี้ให้เราใส่เป็นตัว TEL นะครับ เราไม่แน่ใจให้เรากลับไปที่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็ลองเอาเมาส์วางดูนะครับ แล้วก็สังเกตที่ด้านซ้ายล่างนะครับ ซ้ายล่างตัวสีส้มๆนะครับ ด้านมุมซ้ายล่างนะครับ มันจะเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษ TEL นะครับ ก็ให้เราพิมพ์ TEL ลงไปนะครับผม จากนั้นก็กด Save นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น tel ก็ได้นะครับ tel เป็น trigger name นะครับ จากนั้นก็กด save นะครับผม ก็กด save อีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ก็เปลี่ยน tag name นะครับ เป็น call นะครับ เป็น call conversion ก็ได้นะครับ จากนั้นก็กด save นะครับ ก็ new ต่อเลยนะครับ เป็นตัว Facebook นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เลือก Google Ads Conversion Tracking นะครับ Conversion ID เป็นเลขเดิมนะครับ ส่วน Conversion Label นะครับ ก็จะเป็นตัว outbound link นะครับของ Facebook นะครับ Copy มาบรรทัด ถัดมานะครับ ก็วางไปที่ Conversion Label นะครับ จากนั้นก็กด Trigger นะครับ แล้วก็กด บวกนะครับ เป็น just link เหมือนเดิมนะครับ some link click นะครับ แล้วก็คลิก URL contain เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ Facebook ก็กลับไปที่เว็บไซต์นะครับ เอามาวางนะครับ เป็น facebook.com นะครับ ดูด้านมุมซ้ายล่างนะครับ เป็น facebook.com นะครับ แล้วก็วางพิมพ์คำว่า facebook.com ลงไป จากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ กด save ตั้งชื่อนะครับ เป็น Facebook นะครับ ก็กด save นะครับ แล้วก็กด save อีกที ตั้งชื่อเป็น Facebook Conversion ก็ได้นะครับ จากนั้นก็กด save อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวถัดไปนะครับก็เป็นตัวนับเวลานะครับ 2 นาทีนะครับ ก็อันนี้ให้เลือกเป็นตัว Google Ads Conversion Tracking เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เป็น Conversion ID นะครับ Copy มานะครับ ก็วาง Label ก็เป็นตัวสุดท้ายนะครับ All page 2 minute นะครับ วาง จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ Trigger ในส่วนนี้จะต้องเป็นตัว นับเวลานะครับ trigger ในส่วนนี้จะต้องเป็นตัวนับเวลาเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างสีเขียวนะครับ จะเขียนว่า timer นะครับ timer นะครับ ก็ตัวนับเวลานี้ก็ต้องใส่เวลาลงไปนะครับ เป็น millisec นะครับ คราวนี้ 2 นาทีมันจะเท่ากับ1นาทีมี 60 วินะครับ แล้วก็ millisec 2 นาทีมันจะเท่ากับ 120,000 millisec ครับผม เราไม่แน่ใจเราก็ไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์2 minutes นะครับ 2 minutes to millisec นะครับ 2 minute to millisec 120,000 millisec นะครับ แล้วก็พิมพ์ตัวเลขเข้าไปนะครับ 120,000 millisec เป็นการนับเวลานะครับของคนที่กดเข้ามาแล้วก็อยู่ในเว็บไซต์นะครับ คราวนี้ตัว URL นะครับ ก็ให้เปลี่ยนเป็น page URL นะครับ แล้วก็ content ให้เราใส่เครื่องหมาย backslash ลงไปนะครับ ให้เราใส่เครื่องหมาย backslash ลงไป โอเคครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ กด save ตั้งชื่อครับผม ก็ให้เรารู้นะครับว่าเป็น ตัวดู all page นะครับ 2 minutes นะครับ 2 นาที หรือ 120 วินาทีก็ได้นะครับ จากนั้นก็กด save ตั้งชื่อครับผม ตั้งชื่อ จากนั้นก็กด save นะครับ All page 2 minute conversion นะครับ ครับผมก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เป็นการ preview เพื่อ test นะครับ เราต้อง test ดูนะครับ ก็ไปที่ด้านขวาบนนะครับ กดปุ่ม preview 1 ครั้งนะครับ จากนั้นให้เราใส่เว็บไซต์ของเราลงไปแล้วกด connect นะครับ ปุ่มสีฟ้าตรงกลางนะครับ กด connect ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราไปที่หน้าที่เราจะทำการทดสอบ conversion นะครับ นะครับ แล้วเราก็ เลื่อนลงมานะครับปุ่ม ที่เราต้องการจะทดสอบนะครับ ปุ่มโทรนะครับ ปุ่มโทร กดเนี่ยครับ เป็นปุ่มที่สามารถกดโทรออกได้เลยนะครับ กดปุ๊บ จากนั้นนะครับให้เรากลับไปที่ตัว Tag Assistant นะครับ เราจะเห็นว่าปุ่ม Call Conversion นะครับ เด้งจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วก็มีเขียนว่า Fire one time นะครับ ก็แสดงว่าได้ผลนะครับ Call Conversion ขึ้นมานะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นตัว Facebook นะครับ เราสังเกตว่าตัว Facebook ยังอยู่ด้านล่างอยู่นะครับ Facebook นะครับ ถ้าเรากดแล้วมันจะต้องเด้งขึ้นมาด้านบนนะครับ กด Facebook Outbound Link นะครับ จากนั้นเรากดไปที่ตัว Tag Assistant นะครับFacebook Conversion ก็ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันว่าได้ผลนะครับ การทดสอบนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นปุ่ม Add Line นะครับ แต่พอดีว่าผมทำไปก่อนแล้วนะครับ ก็เลยงั้นเดี๋ยวถ้าทำไม่ได้นะครับ ก็ส่งข้อความมาได้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกับตัว Facebook นะครับ กับ Call นะครับ วิธีการทำก็ไม่ได้ต่างกันเลย เปลี่ยนแค่ลิงก์นะครับ ลิงก์ที่เราจะเอาไปใส่นะครับก็จะเป็นลิงก์ Line นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากลับมาที่หน้า Google Ads นะครับ ที่เราค้างไว้แล้วก็กด Done นะครับ กด Done แล้วก็ตรวจสอบทั้งหมดนะครับ refresh หนึ่งครั้งก็ได้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามี conversion ที่เรา set up ไว้นะครับโผล่ขึ้นมานะครับนั้นให้เรากลับไปที่ตัว Google Tag Manager นะครับ แล้วก็กด Submit ด้านขวาบนนะครับ แล้วก็กด Publish สีฟ้านะครับ แล้วก็กด Continue อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็ประมาณนี้ครับผม ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามันเร็วเกินไปก็ต้องขออภัยนะครับ แต่ว่าเราสามารถใช้ YouTube ดูนะครับ เราก็ pause นะครับ ดูเป็นช่วงๆ แล้วก็ pause ได้นะครับ พอดีอยากจะทำให้มันรวบรัดและก็รวดเร็วนะครับ สั้นแล้วก็ทำได้จริงนะครับ ก็ถ้าใครทำแล้วติดปัญหานะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ตัวช่องทางติดต่อทาง YouTube ก็ได้นะครับ ก็จะพยายามตอบกลับไปให้นะครับ ผมก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ